เขาหาว่าผมเป็นสายลับ มาอีกแล้วค่ะ สายลับคนล่าสุด ตอนนี้แก๊งคนหัวไร้ขน ก็เล่นลุงพลป้าแตนทุกวิถีทางอีกแล้วค่ะ เล่นไปทั้งทางโรงเรียนที่ลุงพลป้าแตนเอาเงินไปบริจาคกับเด็กยากไร้ ไปช่วยเหลือเด็กเป็นทุนการศึกษา เล่นทั้งเรื่องลูกของลุงพลป้าแตน เล่นไปทั้งเรื่องลูกของยูทูบเบอร์รอบตัวลุงป้าทุกคน ตอนนี้ก็กลับมาเล่นยูทูบเบอร์รอบกาย ตอนนี้ที่เข้ามาอยู่บริเวณของจำปาดง หนึ่งในผู้ที่โดนกล่าวหาก็คือสุเทพทองคำ ซึ่งตอนนี้ก็โดนสถานะว่าเป็นสายลับคนล่าสุด ส่วนตัวเราก็ไม่รู้ว่าคนไหนเป็นสายลับ แต่ที่รู้ๆ เหรียญมีสองด้าน ที่สุเทพกับแต้วอ่ะเขาเคยดีต่อกัน เพราะตอนนั้นน่ะ ที่เราเห็นนะคะ ตั้งแต่เราตามมาวันแรกเลย แต้วกับเขาอ่ะเป็นคนดูแลยูทูบเบอร์ของที่กกอกอ่ะเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นชิดเป็นแอน เป็นลุงพล เป็นยาย40ยายพึ่งเขียวนั่นน่ะ รวมทั้งสุเทพด้วย แต้วเขาก็เป็นคนดูแลส่งช่วยเหลือนะคะ ส่งช่วยเหลือเรื่องการทำ YouTube บ้างลงทุกอย่างอ่ะ แต้วเป็นคนดูแลตอนนั้นเขายังเชื่อใจลุงพลเนาะยังอยู่เป็นกำลังใจให้ลุงพล หลังจากนั้นแต้วเขาก็เปลี่ยนด้านเปลี่ยนข้างไป ก็เริ่มมีแตกคอเป็นสองฝ่าย เป็นฝ่ายลุงพลแล้วอีกฝ่ายหนึ่งเป็นหมอผีนั่นแหละค่ะ ก็เริ่มเป็นสองข้างสองฝ่ายขึ้นมา เดี๋ยวเราไปลองฟังกันแล้วกันว่า มันยังไง แต่ที่แน่ๆ ตอนเนี้ยทุกคนระแวงกันไปหมดแล้วค่ะ เพราะว่าไม่รู้ใครเป็นใคร โดนฝั่งตรงข้ามลุงพลเล่นทุกวันจนเป็นโรคหวาดระแวงไปหมดแล้วสายลับ สวัสดีค่ะ เต๋าเวอร์จิเนีย แชแนล2 ติดตามข่าวไปกับเต๋าค่ะ
ดูช่องช่างแม่งมาเห็นสุเทพต่อสายไปคุยกับอีแต้วมาริกาในรายการของมันเรื่องอะไรคะไปต่อสายเรื่องอะไรอีกนะครับนะ <laughs> ไปต่อสายเรื่องอะไรอีกนะครับถามจริงๆเถอะนะครับว่าต่อสายไปตอนไหนนะครับนะเมื่อก่อนหรือเปล่านะครับเมื่อก่อนหรือเปล่านะครับเรื่องเมื่อก่อนหรือเปล่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยอยู่กับเขานะครับผมเคยอยู่กับเขา นะครับนะเขาจะให้ไปร้องเพลงนะครับไม่ใช่แต่ผมจะต่อสายหรอกชิดปากแปรก็ต่อ นะครับถ้ามาสงสัยกับพี่เจ้าอเมริกาผมพี่เจ้าอเมริกาชิดปากแปรก็ต่อ แอนแฟมิลี่ก็ต่อทุกคนนะสนิทกับพี่แต้วหมดแหละนะครับกับตันดัมซิ่ง อาจจะมาสงสัยผมเรื่องพี่แต้วเนี่ยพี่แต้วอเมริกาเนี่ยผมบอกไว้เลยนะครับผมไม่ได้โวยวายนะครับพี่นะครับนะ สำหรับคนที่เข้ามาติดตามตั้งแต่แรกๆเนี่ยพี่แต้วอเมริกาเขาติดต่อหมดแหละ กับตันดัมซิ่งขออนุญาตที่เอ่ยชื่อ นะสนิทยิ่งกว่าผมอีก นะสนิทยิ่งกว่าผมอีก นะครับนะ นะครับถ้าบอกอย่างนั้นเนี่ยนะครับถ้าหาผมเป็นสายเนี่ยเขาก็แค่มานี่เฉยๆผมก็แค่ทดแทนบุญคุณเขาเฉยๆ นะครับนะแอนแฟมิลี่เนี่ยช่องเกิดแอนแฟมิลี่เกิดจากใครเกิดจากช่องพี่แต้วอเมริกานะสนับสนุนให้ไม่ใช่ไปถามพี่แอนดูสินะครับคุณเพิ่งเข้ามาคุณไม่รู้อ่ะ นะครับแต่ช่องชิดปากแปรนะครับโปรโมทช่องจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับนะช่องชิดปากแปรเนี่ย นะครับนะพอลาออกจากนะครับพอลาออกจาก ไอกะอิเสร็จนะครับเปิดชื่อช่องนะที่ชิดปากแปรเนี่ยนะครับก็ต่อสายกับพี่แต้วอเมริกาพี่แต้วอเมริกาโปรโมทให้คืนเดียวได้10,000 กว่า เพราะตอนนั้นยังไม่มีฝ่าย เพราะตอนนั้นยังไม่มีฝ่ายครับพี่แต้วอเมริกาเขาก็ช่วยเหลือลุงพล แล้วตอนนั้นผมก็อยู่ข้างพี่แต้วอเมริกาแล้วผมก็โปรโมทช่องให้ แล้วตอนนี้เขาเปลี่ยนไปอีกฝ่ายหนึ่งผมก็ไม่ได้ติดต่อกับเขาแล้ว นะครับคุณจะมานะครับเอาเรื่องนี้นะครับมาพูดเนี่ยสงสัยผมเนี่ย นะครับ <laughs> ผมตอนนี้ผมไม่ได้ติดต่อไม่ได้ต่อสายไฟนะครับนะเข้าใจด้วยนะครับนะครับนะ นะครับช่องชิดปากแปรเนี่ย นะครับตอนระหว่างทางที่เขาไม่มีช่องพอเขาคืนช่องให้กับไอกะอีแล้ว เขาก็ขี่รถมาเขาโทรนะครับในรายการพี่แก้วอเมริกาผมก็โปรโมทให้เนี่ยไม่ใช่ไปถามชิดปากแปรเพี้ยนชิดดูสิครับผมก็เป็นแอดมินให้กับช่องพี่แต้วอเมริกาผมบอกอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามช่องชิดปากแปรด้วยนะวันนี้ต้องได้ยอด sub ให้ได้วันนี้ต้องได้ยอด sub ให้ได้ ไปถามชิดปากแปรดูสินะครับถามกล้องหิมาลาก็ได้เนี่ย <coughs> ถามพี่น้ำซอสายก็ได้นะครับนะ <coughs> สวัสดีครับหญิงคิดดีสวัสดีครับนะจะเอาเรื่องนี้มาโจมตีผมเหรอผมก็บอกแล้วไงว่าบุญคุณส่วนบุญคุณ นะครับบุญคุณส่วนบุญคุณกับพี่แต้วเนี่ยผมไม่อยากจะไปทำลายบุญคุณพี่เขา นะครับคนเราเนี่ยถ้ามันยอมหักหลังยอมทำลายบุญคุณพี่คนอื่นเขาเนี่ย นะครับพอมาอยู่กับลุงลุงพลมีบุญคุณเนี่ยไม่ช้าไม่เร็วก็จะหักหลัง นะครับเนี่ยพี่น้ำโซสายถามพี่น้ำโซสายสิ เปียวมาลาสวัสดีครับไม่ช้าไม่เร็วก็จะหักหลังลุง ครับ
ส่วนตัวเราก็ เหรียญมีสองด้านนะคะเนาะแต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่นานมาแล้ว3 ปีได้แล้วนะเกือบ3 ปีแล้วเพราะว่าสุเทพเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยค่ะเราก็เข้ามาช่วงแรกๆตั้งแต่ช่วงน้องหายแล้วก็เริ่มมี YouTube เข้ามาที่กกอก หลายช่องก็ แต้วอเมริกาเนี่ยเขาเป็นคนดูแลเขาเป็นคนช่วยเหลืออยู่ทุก หลายช่องมากทั้งยาย40ยังยายพึ่งเขียว กับตันดัมซิ่ง ชิดกกอกชิดปากแปรแอน ลุงพลก็ได้รับความช่วยเหลือแล้วก็โอ้ยหลายช่องค่ะที่แต้วเขามาดูแลแล้วเขาก็ พอมีปัญหากัน เขาก็แยกออกเป็นไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะไปฝั่งหมอผีนั่นแหละนะอย่างที่บอกค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยที่ผมแตกกับพี่แต้วอเมริกาเพราะนี่แหละบุญคุณส่วนบุญคุณนี่แหละ
ก็ใช้วิจาร ณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ
ผมจะบอกให้
ยังไงก็ฝากกดติดตามเต๋าเวอร์จิเนีย Channel 2 ด้วยนะคะ
เอาผมบอกตรงเลยแล้วกัน นะครับที่ผมออกมาจากพี่แต้วอเมริกาเพราะว่าบุญคุณส่วนบุญคุณนี่แหละผมไม่อยากจะนะครับนะไม่อยากจะนะครับนะครับให้เอาบุญคุณมาครอบงำผมบอกเสมอนะพี่บุญคุณส่วนบุญคุณนะบุญคุณส่วนบุญคุณนะไม่มีใครบงการสุเทพทองคำได้นะบุญคุณส่วนบุญคุณนะผมบอกอย่างนี้ผมก็ถือถอยออกมาถามกล้องหิมล่าดูสิ ถามกล้องหิมล่าดูสินะครับผมก็เลยถอยออกมากล้องหิมล่านี่รู้ดีเนี่ย นะครับทำไม ไม่รู้ว่าช่องชิดปากแปรกับอีแต้ว ทำไมไม่รู้ว่าชิดปากแปรกับอีแต้วซื้อโทรศัพท์ ก็ซื้อโทรศัพท์ให้ชิดปากแปร <laughs> ก็นั่นแหละประมาณนั้นแหละพี่นะครับนะครับ <coughs> ช่วยเหลือ YouTube หลายช่องก็เขาช่วยเหลือ YouTube หลายช่องนะครับรวมถึงผมด้วย ครับนะแล้วผมก็ถอนตัวออกมาก่อนใครเขา นะครับนะถามพี่น้ำซ้ายดูสินะครับเห็นไหมล่ะ นะครับก็ยังคนพยายามจะโจมตีผมว่าผมเนี่ยส่งข่าวให้พี่แต้วแต่ผมรู้ ผมถึงบอกไงครับนะผมถึงบอกไงครับว่าสุเทพทองคำนะครับผมไม่ได้เป็นสาย นะครับจะเป็นสายอะไรเอาป่านนี้
ก็ตามนั้นค่ะเวลาเท่านั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์
เสียไปเลยป่านนี้
ใจคน
ครับนะครับมันไม่มีเรื่องอะไรที่จะให้มีความลับแล้วตอนนี้เนี่ย ครับคนที่คิดว่าเป็นสายลงสายลับเนี่ยนะครับนะ โง่เง่าเต่าตุน นะครับมันจะเป็นฝ่ายเขาฝ่ายเราแหละ นะครับมันเรื่องสายลงสายลับอยู่จะมาโง่เง่าเต่าตุนมันหมดไปแล้วสายลับเนี่ยลุงไม่มีความลับใดๆแล้ว นะครับนะ ครับใช่ไหมครับ นะครับจะหาว่าผมเนี่ยนะครับนะครับเอาคลิปเก่าๆของผมที่เคยโทรคุยกับพี่เจ้าเมื่อก่อนก็โทรคุยกันจริงนะเมื่อก่อน นะครับคุยในรายการก็โทรจริง นะครับนะบางทีพี่เจ้าจัดรายการก็โทรมาหาผมผมนอนอยู่ผมก็รับนะครับนะเมื่อก่อนเนี่ยนะครับโทรหาชิดก็มีนะครับแอนแฟมิลี่เนี่ยช่องพี่แอนแฟมิลี่เนี่ยขออนุญาตที่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับนะครับของพี่แอนเนี่ยนะครับไปถามพี่แอนดูสิ ครับพี่แอนเนี่ยไปขอเปิดช่องเมื่อก่อนคนติดตาม100 กว่า ไปขอเปิดช่องแรกๆก่อนจะมาหาลุงเนี่ยไปเปิดช่องกับใคร กับพี่แต้วอเมริกา ชิดปากแปรเนี่ยที่มีช่องชิดปากแปรน่ะตอนที่คืนนะครับนะตอนที่คืนช่อง นะครับให้กับแอร์กะอีเนี่ยนะครับก็โทรมาหาพี่แต้วอเมริกา นะครับบอกพี่แต้วอเมริกาโปรโมทช่องให้จนมีทุกวันนี้นะครับใช่ไหมครับ นะเพราะฉะนั้นเขาก็มีบุญคุณทุกคนก็เลยไม่ยุ่งกับพี่แต้วนี่ไง นะครับทุกคนก็ไม่ยุ่งกับพี่แต้วนี่ไงก็จะเรื่องเก่าๆมาโจมตีผมแค่นี้ แค่นี้